สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้ยังมีการแพร่ระบาดอย่างหนักของ COVID-19 จำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกันทำได้ไม่ยากครับทำง่ายๆ2อย่างอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูกถ้าใช้หน้ากาก2ชั้นจะยิ่งดีครับโดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าจะกระชับกับใบหน้าและกรองเชื้อได้ดีขึ้นนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเมื่อท่านจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับหรือเข้ามาในชุมชนนะครับจำเป็นครับมาดูครับ วันนี้นะครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 10,630 รายครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 15,554 รายนะครับจากต่างประเทศ 9 รายและจากเรือนจำ 67 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้นนะครับ 1,767,000 รายวันนี้ครับเรามีผู้ที่เสียชีวิต 73 คนนะครับทำให้เรามีผู้เสียชีวิต ทั้งหมด 17,607 คนด้วยกันครับและเราก็ยังมีอีกวันนี้ครับ 110,128 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 68,000 กว่ารายโรงพยาบาลหลัก 41,000 กว่ารายครับ มาดูนะครับผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ 73 คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่า เป็นชาย 44 หญิง 29 ครับชายมากกว่าหญิงชัดเจนนะครับอายุตั้งแต่ 35-98 ปีค่ามัธยฐานของอายุ 69 ปีก็ชัดเจนครับ สูงอายุมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าตัวเลขวันนี้นะครับผู้สูงอายุ 64 ปีขึ้นไปเสียชีวิต 74% ถ้าน้อยกว่า 60 ปีแต่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 16% ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 10% นะครับ โรคเรื้อรังที่สำคัญก็มีความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนโรคไตแล้วก็ติดเตียงนะครับเที่ยวนี้ครับเราพบว่าคนที่ ติดนะครับติดทั้ง 73 รายวันนี้ติดจากคนรู้จัก 17 รายในครอบครัว 9 รายในที่อาศัย 46 รายนะครับอาชีพเสี่ยง 1 รายครับ มาดูครับจังหวัด ที่มีผู้เสียชีวิตนะครับกรุงเทพมหานครมี 12 ราย ปริมณฑลมี 17 ราย ภาคกลางรวมกับภาคตะวันออกมี 26 รายนะครับภาคใต้มี 10 รายครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 4 รายภาคเหนือมีเพียง 4 รายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับจำเป็นนะครับจะต้องช่วยกัน ป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดทำง่ายๆ2อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับ มาดูต่อครับ ตัวเลขในการระบาดวันนี้นะครับลดลงจากเมื่อวานนี้510 รายครับ เรียกทำให้มีผู้ติดเชื้อวันนี้ 10,630 รายนะครับ ซึ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ 10,554 รายนะครับ 10,554 รายนี้ มาจาก 2 พื้นที่ด้วยกัน พื้นที่ที่สำคัญก็คือจากโรงพยาบาลนะครับ จากผู้ติดเชื้อโรงพยาบาลมี 9,881 รายนะครับ น้อยกว่าเมื่อวานนี้เกือบ 200 รายนะครับ มาจาก การตรวจเชิงรุกในชุมชนนะครับ ซึ่งก็มี 673 ราย น้อยกว่าเมื่อวานนี้ 299 รายนะครับ จากเรือนจำ 67 รายนะครับ จากต่างประเทศมี 9 ราย เสียชีวิตลดลงถึง 43 คนด้วยกันครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตลดต่ำกว่า 100 นะครับ เหลือ 73 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นมาดูต่อครับ จังหวัดต่างๆที่มีการระบาดนะครับ แยกแยะจะเห็นชัดเจนเลยว่ากรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ เพิ่มจากเมื่อวานนี้เล็กน้อย แต่ถ้ารวมกันกรุงเทพและปริมณฑลรวมกันนะครับ ก็จะ มีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงนะครับ ต่างจังหวัด 48 จังหวัดที่ไม่ใช่ภาคชายแดนภาคใต้และปริมณฑลนะครับ พบว่ามีผู้ติดเชื้อ เพิ่มนะครับ แต่ว่าชายแดนภาคใต้ครับมีผู้ติดเชื้อลดลง จึงนับว่าดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งประเทศก็จึงลดลงนะครับ มาดูครับ 10 จังหวัดแรกที่มีการติด นะครับ จะเห็นชัดเจนครับว่าจังหวัดที่เกิน 1,000 มีจังหวัดเดียวครับ คือกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มี 1,280 รายนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับ อันดับ 2 ตัวเลขแค่ครึ่งหนึ่งของกรุงเทพเองนะครับ คือยะลามี 650 ราย สมุทรปราการลดลงครับ เหลือ 500 กว่ารายนะครับ สงขลาเป็นอันดับ 4 ครับ 500 กว่ารายนะครับ ชลบุรีก็ลดลงครับ เหลือ 400 กว่ารายนะที่ว่า 400 กว่าราย ปัตตานี 400 กว่ารายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ตัวเลขที่เห็นชัดๆเลยคือ ภาคใต้ลดลงนะครับ กรุงเทพมหานครอาจจะมีเพิ่มขึ้นบางเล็กน้อย แต่ไม่น่าตกใจครับนะครับ แล้วก็ตัวเลขทั้งหลายก็นับว่าดีขึ้นนะครับ ส่วนการที่ผู้ที่มาจากต่างประเทศครับ มาจากฝรั่งเศส 1 ราย สวิตเซอร์แลนด์ 1 ราย เกาหลีใต้ 1 ราย กัมพูชา 4 รายครับ มาจากช่องทางปกติทั้งหมดนะครับ ส่วนมาเลเซียมี 2 รายครับ เป็นสัญชาติไทย คนไทย มาจากช่องทางธรรมชาติทั้ง 2 รายครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะสายพันธุ์กลายพันธุ์สามารถเล็ดลอดเข้ามาทางช่องทางนี้ได้นะครับ ส่วนฝรั่งเศสนั้นเป็นในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ เพราะฉะนั้นครับ พี่น้องคนไทยทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับ การ์ดไม่ตกครับ เพราะฉะนั้นสรุปตัวเลขในวันนี้คือผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงนะครับ แต่ยังตัวเลขยังสูงอยู่ระดับประมาณ 10,000 ยังอยู่นะครับ ที่มาดูแนวโน้มการระบาดครับ แนวโน้มการระบาดทั่วประเทศนะครับ มาดูกราฟเลยครับ กราฟเส้นตรงสีเขียวสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ สีเขียวก็คือ 61 จังหวัด 67 จังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลและก็ภาคใต้ นะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็คือปริมณฑลกับกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนสีส้มก็คือภาคใต้4จังหวัดชายแดนนะครับ จะเห็นมี 3 แบบเลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับลดลงต่อเนื่องอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนสีเขียวครับ 67 จังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลและชายแดนภาคใต้นั้นจะมีลักษณะที่คงตัวนะครับ คือลดลง แล้วไม่ลดลงมาอีก ในระดับเดิมนะครับ ซึ่งลดลงช้านะครับ ส่วนเป็น 2 แบบที่ 2 แล้ว แบบที่ 3 ก็คือจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับยังมีการแพร่ระบาดอย่างสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 แบบนี้ครับ ที่ดีที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันลดการระบาดลงให้ได้ดีครับ ด้วยการเข้มงวดในมาตรการต่างๆนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ เพราะจะเห็นว่าขณะนี้จะมีคลัสเตอร์เล็กๆครับหลายคลัสเตอร์ที่รวมกันแล้วทำให้มีผู้ที่ติดเชื้อ เพิ่มในระดับถึงเป็นหมื่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันระวัง สิ่งที่เล็กๆน้อยๆครับ เช่นในบ้าน เช่นในการเลี้ยงสังสรรค์ไม่ควรจะมีนะครับ งานศพนะครับ แคมป์คนงานก่อสร้างจำเป็นครับ ต้องพยายามอย่าให้มีนะครับ มาดูต่อครับ ในขณะนี้นะครับ ภาคใต้เองนะครับ ซึ่งมีเพียง 4 จังหวัด มีตัวเลขการแพร่ระบาดเกือบเท่า กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งมี 6 จังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครขณะเพราะฉะนั้น 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะนี้นะครับ นับว่ารุนแรงครับ แต่ว่า ในสัปดาห์หน้าครับ จะมีวัคซีน Pfizer เข้ามาถึง 1.5 ล้านโดส เราก็จะใช้วัคซีน Pfizer นี้แหละช่วยแก้ปัญหาในที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนการระบาดในกรุงเทพมหานครครับ เมื่อวานมีการระบาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ จาก 1,261 รายมาเป็น 1,301 รายนะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขของกรมควบคุมโรคนะครับ ซึ่ง ตัวเลขอันนี้เนี่ยเราพบว่า มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 40 รายนะครับ การตายลดลงครับ 16 รายนะครับ ตัวเลขนี้ก็ไม่ต้องตกใจครับ กรุงเทพมหานครถ้าทุกคนช่วยกันนะครับ ป้องกัน โดยมีมาตรการต่างๆ เราก็จะลดลงได้กว่านี้อีกนะครับ ส่วนภูเก็ตนะครับ เมื่อวานลดลงได้ดีมากเลยนะครับ จาก 172 รายมาเป็น 118 ราย ซึ่งลดลงถึง 54 รายนะครับ แล้วก็ 118 รายนี้เกือบจะหลุด 100 รายแล้วก็ติดตามมันต่อไปนะครับ น่าสนใจครับ การฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้ฉีดได้เกินเป้าทะลุเป้าครับ ฉีดได้ล้านกว่าเข็มนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับนะครับ ขณะนี้กรุงเทพมหานครก็พยายามเร่งครับ เร่งฉีดวัคซีนนะครับ ให้ผู้สูงอายุกับผู้ที่ ติดเตียงอยู่บ้านนะครับ ผู้ใดต้องการรับวัคซีนก็ติดต่อได้ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านหรือที่เขตนะครับ เพื่อนัดวันรับการฉีดวัคซีนครับนะครับ ซึ่งขณะนี้กรุงเทพมหานครฉีดไปได้แล้วถึง 73% นะครับ ก็ต้องการฉีดให้ได้มากที่สุดครับนะครับสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่นะครับ มีการพบว่าผู้ที่สูบบุหรี่หลังฉีดวัคซีนมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นน้อยกว่าผู้ไม่สูบถึง 40% นะครับเพราะฉะนั้นท่านควรงดบุหรี่ 1-2 เดือนครับในช่วงก่อนและระหว่างการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็มาตรการป้องกันการระบาดต่อไปนะครับจะอยู่ที่ 4 มาตรการหลักคือ 1. ฉีดวัคซีน 2. ตรวจ Antigen Test Kit ในผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับ 3. มาตรการส่วนบุคคลครับที่เรียกว่าการป้องกันขั้นสูงสุดหรือ Universal Prevention นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือมาตรการองค์กรที่เรียกว่า COVID Free Setting ทั้งหมดนี้จะช่วยระงับ ยับยั้งการระบาดของ COVID-19 ในอนาคตครับนะครับ สำหรับขณะนี้ครับหลายประเทศเตรียมการนะครับเรื่องด้านการท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมการบินอุตสาหกรรม โรงแรมซบเซาลงไปมากนะครับประเทศไทยเช่นเดียวกันครับต้องแข่งขันกับประเทศอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันนะครับช่วยกันทำให้การระบาดของ COVID-19 ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งจะได้แข่งขันกับนานาประเทศได้และนักท่องเที่ยวก็จะได้มาเที่ยวเพราะว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับขณะนี้ครับหลายประเทศเช่นอังกฤษนะครับถอดไทยออกจากบัญชีแดงนะครับแล้วซึ่งเป็นบัญชีที่มีความเสี่ยงในการมาเยือนนะครับแล้วทางรัฐ อาบูดาบีได้ให้คนไทยเข้าไปใน รัฐนี้ได้ถ้ามีฉีดวัคซีนครบนะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางโดยสายการบินในประเทศครับท่านต้องฉีดวัคซีนครบ2เข็ม หรือไม่ก็ตรวจ Antigen Test Kit หรือ RT-PCR ไม่พบเชื้อใน 72 ชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งท่านต้องเข้มงวดในมาตรการคัดกรองในพื้นที่นะครับแล้วก็ถ้าท่านรู้สึกป่วยท่านก็อย่า งดการเดินทางครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสรุปสถานการณ์ในประเทศได้ว่าเรามีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงถึง510รายนะครับแต่ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่ระดับ 10,000 กว่าครับคือ 16,630 รายครับนะครับผู้เสียชีวิตลดลง43คนครับทำให้ผู้เสียชีวิตต่ำกว่า100คนแล้วนะครับคือ73คนครับ แต่แนวโน้มการระบาดนะครับในประเทศไทยมี3ลักษณะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการระบาดอย่างลดลงต่อเนื่อง4จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นนะครับส่วน67จังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑล แล้วก็กรุงเทพมหานครและ4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ67จังหวัดนี้มีแนวโน้มการระบาดทรงตัวคือลดลงช้านะครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องคนไทยทุกคนต้องเร่งกันฉีดวัคซีนแล้วก็เคร่งครัดในมาตรการป้องกันส่วนบุคคลและองค์กรนะครับ สัปดาห์หน้าครับจะมีวัคซีนของ Pfizer เข้ามาถึงไทย 1.5 ล้านโดสก็จะ นำมาใช้ในการแก้ปัญหาที่4จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างรวดเร็วที่สุดครับเพื่อหยุดการระบาดนะครับ แล้วก็วันนี้ครับกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มมากกว่าเมื่อวานนี้40รายนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้ออยู่ระดับประมาณ 1,300 คนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องช่วยกันลดการระบาด ให้ลดต่ำลงนะครับเพื่อเปิดกรุงเทพมหานครในเดือนหน้านี้นะครับถ้ายังมีตัวเลขสูงจะมีผลต่อนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับซึ่งขณะนี้ ทุกชาติครับโดยเฉพาะยิ่งในอาเซียนกำลังมีการแข่งขันการเปิดประเทศนะครับ แล้วก็ ทุกคนก็พยายามเปิดประเทศให้ปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาอย่างปลอดภัยนะครับภูเก็ตครับมีการระบาดวันนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ ผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงถึง54รายทำให้มีผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ระดับ100ปริมๆครับคือ118รายเท่านั้นนะครับและไม่มีผู้เสียชีวิต เมื่อวานนี้ครับมีการฉีดวัคซีนได้ทะลุเป้าคือมากกว่า1ล้านเข็มต่อวันนะครับ ทั้งประเทศครับฉีดวัคซีน1เข็มแล้ว 48% 2 เข็มแล้ว 31% นะครับ ก็จำนวนนี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะให้การระบาดลดลงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยกันการ์ดไม่ตกนะครับส่วนกทมฉีดได้เข็ม1ไปแล้ว 105.7% เข็ม2แล้ว 57.2% ครับ กรุงเทพมหานครครับได้เร่งฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุนะครับและผู้ ติด เตียงติดบ้านนะครับซึ่งขณะนี้ฉีดไปแล้วเป็นจำนวนถึง 73% นะครับแต่ว่าก็ยังคง ดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับผู้ที่ต้องการรับวัคซีนดังกล่าวนะครับให้ติดต่อศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านหรือสำนักงานเขตนะครับเพื่อรับวันนัดวัคซีนครับ ท่านที่สูบบุหรี่นะครับท่านจะมีภูมิคุ้มกันลดกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ถึง 40% นะครับจึงควรงดการสูบบุหรี่ 1-2 เดือนในช่วงก่อนและระหว่างฉีดวัคซีนนะครับการโดยสารเครื่องบินในประเทศท่านต้องฉีดวัคซีนครบ2เข็มหรือตรวจ ATK หรือ RT-PCR ไม่พบเชื้อใน 72 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เข้มงวดในมาตรการคัดกรองในพื้นที่และถ้าท่านป่วยควรหลีกเลี่ยงการเดินทางนะครับ ขณะนี้นะครับประเทศต่างๆแข่งขันกันรับนักท่องเที่ยวและดำเนินการเพื่อให้อุตสาหกรรมการบินและการท่องเที่ยวตลอดจนถึงกิจการโรงแรมฟื้นตัวนะครับหลายประเทศครับจึงส่งเสริมให้คนเข้าประเทศและออกไปเที่ยวนอกประเทศนะครับจะพบว่าจะให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสามารถเข้าประเทศได้โดยไม่กักตัวเช่นรัฐอาบูดาบีนะครับให้ผู้เดินทางจากประเทศไทยไม่ต้องกักตัวและอังกฤษครับถอดประเทศไทยออกจากบัญชีแดงในการเดินทางไปเยือน และสหรัฐครับจะให้ผู้ฉีดวัคซีนครบตามวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรองนะครับซึ่งแต่เดิมจะรับรองเฉพาะวัคซีนของสหรัฐเท่านั้นนะครับประเทศไทยเองนะครับเราต้องแข่งขันในอุตสาหกรรมการบินและการท่องเที่ยวด้วยที่สำคัญครับพี่น้องต้องช่วยกันนะครับทำให้มีการระบาดโควิดให้น้อยที่สุดครับให้น้อยที่สุดจึงจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเชื่อมั่นในความปลอดภัยนะครับ ติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี